ดูครับบาทแรกเป็นจังไดบาทแรกเป็นจังไดโอ้โหเราโอ้รับผมพี่น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอ้
เอ้ยช่วงนี้ผมจะเจออบตสอนบ่อยนะครับ
ย
<laughs> โอ้ยวันนี้อบตสอนมีข่าวดีเลยชวนผมมาหาถ่ายอะไรดีๆเด็ดๆกันสักหน่อยพี่น้อง
โอ้ ดูวิวดูหุบเขา
เขาแต่วันนี้เราอยู่ที่ปชปิโตรเลียม
ครับโนนดินแดง
นะครับ โนนดินแดงก็หลายๆท่านอาจจะจำได้นะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ผมก็ วันนี้เราจะมาหา test ปลาแล้วก็จะหาแนวร่วมนะครับนะซึ่ง
ครับ
คุณแม่เจ้าของนะเพราะว่าต้องการแนวร่วมที่จะมาลงปลานะครับก็เลยเดี๋ยวจะไป
ครับ
test ปลากันสักหน่อยหนึ่งพี่น้องดูฝนฟ้าไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับวันนี้ <laughs> ก็เดี๋ยว test เสร็จก็จะมาฟังข้อมูลจากคุณแม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันนะครับเดี๋ยวเตรียมแหก่อนพี่น้องปลาครับ
ครับผม ไปกันครับ
test เอา บาทแรกจะเป็นจังไรอ้าวโอ้โหแหเขียวครับแหเขียว ตึกตึกตึกตักตัก <laughs> อ้าวเร็วเร็วเดี๋ยวฝนจะตก เอามีไผ่แล้วครับผมไผ่ครับพี่น้องเอ้ยตวดตวดอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีกองเชียร์อยู่4 คนนะครับ <laughs> เอาตึกโอ้มีแหตึงตึง เอาพี่น้อง ตึงปลาหรือตึงไม้เลยเอา โอ้ไผ่ปลาใหญ่หรือเปล่าเนาะ มาพี่น้องมา ปึ๊บปึ๊บเอาไผ่ขึ้นแล้วครับไผ่ขึ้นแล้วครับ ไผ่ขึ้นแล้วครับชี้อะไรชี้อะไรชี้โบชี้เบอะไร อะไร อะไรโตอะไรโต ติดมา <laughs> เห็นเลย เอาถอดเอาใครจะถอดลง <laughs> เอาแล้วครับ เอามาพบกับผู้ชายแก้ผ้านะครับผมโอ้ <laughs> ใครบอกหวานตรงนั้นเลยลงไปพดเด้อ เอา โอ้ปลาตำอยู่ครับเอา รังมันตอดเด้อ <laughs> เอ้ยดอกมาไม่ทันครับเดินตามเขาไม่ทัน เอาซูมจากข้างบนนี่แหละก่อนเอาแล้วครับมาเอา ดูครับบาทแรกเป็นจังไดบาทแรกเป็นจังไดโอ้โห โอ้ โหว้าว โอเค อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหคนลงเป็นจังไดเดี๋ยวไปดูก่อนพี่น้องเอาไปดูใกล้ๆครับ <laughs> โอ้ยมาไม่ทันครับพี่น้องต้องวิ่งตาม มาพี่น้องเอา พี่น้องปาด มัวแต่สะดุดไม้ <laughs> ตื่นเห็นปลาเยอะตื่นมาสะดุดไม้
3 ตัวโล
โอ้พี่น้อง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้โดนแต่ปลานิลเลยครับ
ปล่อยเลย
เจ้าของบอกปลาตะเพียนเยอะช่วงนี้โดนแต่ปลานิลเลยครับปาด อ๋อพี่น้องบาทแรกบาทแรกครับผม
เอาลงน้ำให้
ดูสายปลาครับดูสายปลาด้วยครับพี่น้อง2 ตัวโล3 ตัวโลบ้างครับสับกันสับกันพี่น้อง อ๋อปล่อยครับใส่ปลาใส่ปลาได้เห็นจะจะกันไปแล้วครับโอ้ย
ตัวนี้เรา ตัวนี้ปล่อยลง
เอาปล่อยด้วยครับอันนั้นปล่อยด้วยเต่า โอ้กะลาโอ้นึกว่าเต่ากะลานะโอ้
ปล่อยปล่อย
ปล่อยผิดประเภทแล้วครับ
เดี๋ยวรอดูบาทสองกันครับผม เต็มอะยะเลยพี่น้อง พี่น้องเรามา test ฝั่งนี้กันครับมาฝั่งนี้เปลี่ยนแหครับ <laughs> มาฝั่งนี้ใช้แหเหลืองพี่น้อง <laughs> โอ้ยแหพระแหพระเย้
เจ้าคณะตำบล
เอาเราดูพี่น้องเอาฝายังร้องคึมๆอยู่ เอาพี่น้องมาเราจะมาดูตัวปลาฝั่งนี้กันครับผม เอาเลยครับโอ้อันนี้มันจะมากินฝรั่งเขาอีก <laughs> เอาจวดแหเหลืองเป็นจังได โอ้คนขลังนะหวานเพิ่มฝาร้องอีก <laughs> ขลังนะดิหวานเพิ่มฟ้าฮึมฮึมฮึมอยู่ดู
ให้เจ้าวาดลงของให้
<laughs> ว่าอะไรอย่าพลาดพิง ฮะ
ยังไม่ถึงดินเลย
ยังไม่ถึงดินอีกโอ้ตายแล้วพี่น้องจักกี่เม็ดเนาะนี่
น้ำลึกแต่ น้ำสระนี่ลึกเด้
ทำลึกเด้กับปีที่แล้วที่ลงอ่ะโอ้ยคราวที่แล้วที่ลงอ่ะลึกจน
น้ำลึกเนาะ
ตึกตึกตักตักบ้างไหม ฮึบ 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 น่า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 โอ้โห โอ้โหเอาติดโอ้โหปลาอะไรปลาอะไรบอลฝั่งนู้น ที่ปลาตะเพียนใหญ่ครับ ปลาตะเพียนใหญ่โอ้เอาแล้วครับตัวอ้วนตัวปูเลยครับ โอ้โหนั่นปลาอะไรปลา ไอเอาว่าปลาหมอหรือปลานิล ตะเพียนครับผม ไผ่จวดจวดมาแล้วครับไผ่จวดจวดมาแล้วครับ จักโตครับจักโตครับพี่น้อง ดูสายปลาดูสายปลาครับ โอ้โห เดี๋ยวโดนติดไม้เหรอ กองเชียร์ไม่ลงเลยใช่ไหมดึงเลยใช่ไหม มันไปได้แหพระขังอยู่แล้ว ดึงเลยครับ เอาได้บอกเหพระ ได้บอกเหพระ ไม่ใช่เหพระแล้วแกหลอกผมตัวนี้ บอกขัดมัดแหกู เอาตัวลงไม่ใช่เหพระแล้ว เอาหวานเองลงเองครับนักเลงพอครับผม อ๋อ หวานเองลงเองนักเลงพอครับ
ไม่ลงไม่ได้แหฉัน
ไม่ใช่เหพระแล้วครับแหฉัน ไม่ทั้งนั้น
มันยังไงนี่ ติดหญ้า
เอาดิเอาหญ้าอะไรจะขนาดนั้น
หญ้ามันรากมันยาว
ปึ๊บปึ๊บมาพี่น้อง
ชิบหายเลย
เปลี่ยนสระใหม่ก็เปลี่ยนแหใหม่ครับบทธรรมดาเด้
ปลาก็โดนแล้วก็เกี่ยวเขายา
ติดไหมติดไหมข้างล่างติดไหม
ติดตัวสองตัวสามตัว
ยาสองตัวสามตัวพูดมีใน อาจจะตัวใหญ่ๆหรือเปล่า เปิดมาพี่น้องติดมงติดไม้นู่นนี่ครับผม
ทางยา
ติดหญ้าติดอะไรด้วยติดปลาด้วยก็ว่ากันไปเอ้า คนนี้ก็กินอย่างเดียวครับผมปลด <laughs> หิวแล้วเนาะหิวแล้ว ปลดเอา พี่น้องก่อนปลดเดี๋ยวดูสายปลาตะเพียนก่อนครับ อันนี้สายปลานิลนะครับปลานิล
สายปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะดูวางดีครับเดี๋ยวดู เนาะ
เย้
เดี๋ยวนิ่ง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 ก่อน
เนาะ
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ โอ้โห เต็มมือเต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือจริงๆ
โอ้ยสีคือเหลืองดีแท้พี่น้องแกย้อมเลยขมิ้นหรือเปล่าดิ ครับพี่น้องหลังจากเทสมาสองรอบบ่อละรอบตรงนี้กับฟากนู้นเด้อพี่น้องก็ เราต้องการคนมาลงปลาประมาณไหนเดี๋ยวคุณแม่จะบอกนะครับผมนะก็
ค่ะ คือตอนนี้เราต้องการมาสัก40แห
40 นะครับ40
นะคะ 40แห แล้วก็ แหละ 4,000 บาท
อ๋อครับผม
แหละ 4,000 บาททีนี้เราจะการันตีให้
รับประกันปลาเนาะ
รับประกันปลาให้
คือไม่ได้ถึง100 โล
ค่ะ
คืนเงินครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือคืน 2,000 เนาะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
หนึ่งเราจะให้ลงบ่อนี้นะครับบ่อแรกเนาะ
ค่ะ
บ่อแรกเนี่ยครับถ้าไม่ถึง100 โลคุณแม่บอกว่าจะให้บ่อที่สองที่ไปเทสกันฟากนู้นนะครับเนาะ
ค่ะ
ให้บ่อที่สองอีกครับถ้าบ่อที่สองท่านใดรวมแล้วไม่ถึง100 โล คุณแม่ก็จะคืน
ให้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งคือเก่านั่นคือคนที่ไม่ถึง100 โลเนาะ นะครับก็ตอนนี้ ต้องการหาแนวร่วมพี่น้องนะหาแนวร่วมก็ อยากได้เร็วหน่อยก็ยังดีเนาะ ก็คุณแม่ว่าถ้า ใคร อยากมาร่วมนะก็ติดต่อทางอบตสอนเนาะครับผมก็ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยพี่น้องนะครับผมอันนี้ก็คือ
ครับ
เป็นข่าวคราวที่นำมาฝากนะครับนำมาฝากจาก
บอดวนบอดวน
บ่อดวนนะครับผม <laughs> ก็ท่านใดที่อยากร่วมสนุกอยากมาร่วมมันเป็นเกมด้วยพี่น้องเกม50 50 50เรื่องเงินเด้อ <laughs> ว่าจะยังไงนะครับว่าจะเราจะมีสิทธิ์ได้คืนไหมหรือว่าเราจะแบบเต็มสเกลไหมแล้วก็มาลุ้นว่าปลาจะเป็นยังไงพี่น้องก็สนุกกันอีกแบบหนึ่ง
แต่ปลานี่แม่รับรองให้
ใช่ครับ
ว่าเยอะมากมีจริง
ครับอันนี้คุณแม่รับประกันนะครับ
แต่วันนี้นะมันเกี่ยวกับที่เรามา test เนี่ยมัน อุปสรรคเยอะ
ใช่ครับอาจจะฝนฟ้าอากาศด้วยอะไรด้วย
ฝนตก อ่า อากาศไม่อำนวย
ใช่ครับผม
ก็เลย test ไม่ได้เต็มที่
ครับผมนะ
แต่รับประกันว่าปลามีแน่นอนปลาเยอะแน่นอน
ครับนะก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อมาทางอบตสอนเลยนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับผม
40 คน
40 คนคนละ 4,000 นะครับผมพี่น้องอ่ะขอบคุณคุณแม่มากครับ
ครับ
จ้า
ผมโอเคพี่น้องเดี๋ยวยังไงก็
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายทางอบตสอนนะครับผม
ครับผม
ลืมข้อมูลนิดนึงครับผมถ้าเรารวมคนได้ครบคนจะลงไปไหนครับ
จะลงวันที่ 18 กันยา63นะครับ
กันยา 63 พร้อม
เสื้อ1ตัว
ตามเบอร์
4,000 ตามเบอร์ใครจับได้เบอร์ไหนอยู่ตามเบอร์
<laughs> จะมีเบอร์เลยใช่ไหม โอเคจะมีเบอร์เสื้อด้วย
เสื้อ1 ตัวด้วยนะครับ 4,000
ครับผมพี่น้องแล้วเจอกันเด้อพี่น้องนี่สองบ่อใหญ่ๆ
ครับ
จะได้ลงหนึ่งบ่อหรือสองบ่อมาลุ้นกันนะครับ
ครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยว แม่ใหญ่ก็จัดให้อีกหนาบ่อ <laughs> หนาปั๊มหนาปั๊ม
ตามปั๊มอีกบ่อ พี่น้องก็เจอกันครับผม
หรืออยากจะมาดูหนาปั๊มก่อนไหม